ข้อบกพร่องอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่อยากวาดรูป ก็คือความคิดที่ว่า มันคงจะยากเกินกว่าที่เราจะวาดได้ วิธีวาดซี่โครงนะครับ ผมเริ่มจากลากเส้นแนวดิ่งเพื่อเป็นแกนก่อน หลังจากนั้นแบ่งส่วนของเส้นดิ่งเป็น2ส่วน ผมใช้ดินสอของผมเป็น1ส่วนนะครับ และแบ่งส่วนบนออกอีกครึ่งหนึ่ง อันนี้คือตำแหน่งซี่โครงซี่ที่3และผมแบ่งจากตำแหน่งบนสุดกับซี่โครงซี่ที่3ให้ต่ำกว่าครึ่งเล็กน้อยนะฮะเป็นส่วนหัวของสเตอร์นัม จากส่วนนี้แบ่งออกอีกครึ่งเป็นตำแหน่งซี่โครงซี่ที่4ผมร่างรูปทรงของกระดูกสเตอร์นัม กระดูกสเตอร์นัมคือกระดูกแกนหน้าอก ส่วนหัวของสเตอร์นัมซี่โครงซี่ที่1เริ่มจากตรงนี้ ผมใช้1ส่วนแนวนอนที่หัวของสเตอร์นัมเป็นความกว้างของซี่โครงซี่ที่1ผมใช้ส่วนหัวของสเตอร์นัมวัดขึ้นไปอีก1ส่วน เป็นจุดเริ่มของกระดูกสันหลัง T1 นะครับ ซี่โครงซี่ที่1เริ่มจากตรงนี้มาเชื่อมกับหัวของสเตอร์นัมกระดูกไหปลาร้าหรือ clavicle ก็จับที่หัวของสเตอร์นัมเช่นกันนะครับ ในส่วนปลายของสเตอร์นัมผมวัดออกมาข้างละเกือบ1ส่วน ประมาณ8ใน10นะครับ ในส่วนล่างสุดกะกึ่งกลาง1ส่วน ลากจากปลายกระดูกสเตอร์นัมลงมา ที่ส่วนปลายมีส่วนโค้งเล็กน้อยนะครับเป็นชายโครง ลากเส้นโค้งจากซี่โครงซี่ที่ 1 ผ่านจุด8 ใน 10 ลงมาบรรจบกับชายโครง อันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะครับ ตำแหน่งกระดูกอ่อนครับ เส้นแนวกระดูกอ่อนโค้งนิดๆเกือบตรงนะครับ ซี่โครงซี่ที่ 2 อยู่ระหว่างรอยต่อ หัวกับตัวของสเตอร์นัม ซี่ที่ 3 เอียงลงเล็กน้อยครับ ครึ่งหนึ่งของส่วนนี้นะครับคือซี่ที่ 4 ซี่ที่ 7 จะอยู่ส่วนปลายของสเตอร์นัมนะครับส่วนซี่ที่ 8 ถึง 10 ก็จะเกาะอยู่กับส่วนของซี่ที่ 7 ซี่ที่ 6 กับ 7 มีบางส่วนเชื่อมกันบริเวณกระดูกอ่อน เริ่มซี่ที่ 2 ไล่ระดับกันมา ผมให้เคล็ดนิดนึงนะฮะเวลาฝึกวาดแรกๆหากวาดซี่โครงจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ย มันจะดูดีกว่า จะถูกต้องตามสัดส่วนมากกว่า ระดับแนวซี่โครงข้างหลังจะสูงกว่าด้านหน้า หากมองด้านข้างจะเอียงจากกระดูกสันหลังลงมากระดูกสเตอร์นัม ซี่โครงมี 12 ซี่ 10 ซี่เชื่อมกับกระดูกอ่อน ซี่ที่ 11 กับ 12 ไม่เชื่อมกระดูกอ่อนนะฮะ และมาไม่ถึงด้านหน้าจะอยู่บริเวณด้านหลัง อันนี้เป็นซี่ที่ 11 นะฮะ และ 12 กระดูกอ่อนของทรวงอกสำคัญมาก เพราะมันทำให้ซี่โครงขยายตัวได้หดตัวได้เพื่อซับแรงกระแทกต่างๆหากเราหายใจเข้าซี่โครงก็จะขยายออก หากเราหายใจออกมันก็จะหดตัว เป็นการปกป้องอวัยวะภายในในลักษณะกระชับอยู่เสมอ และในการปั๊มหัวใจการยุบตัวตามแรงกดเพื่อไปกระตุ้นหัวใจ ก็ด้วยกลไกสำคัญของกระดูกอ่อนนี้เอง ลิ้นปี่เป็นส่วนที่ยื่นมาจาก sternum มีชื่อสากลว่า Xiphoid Process หวังว่าไม่ยากนะครับ แรกๆอาจจะดูซับซ้อนนิดหน่อยวาดบ่อยๆจะเข้าใจได้เอง แต่สิ่งที่สำคัญ เมื่อเข้าใจแล้ววาดได้แล้ว ผมขอให้ลืมขั้นตอนให้หมดนะครับ แล้ว วาดด้วยความเข้าใจ